สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยสุดขั้ว เจ้าสัวสุดขีด คนสามราศีนี้ ตุลาคม Happy Ending คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดดวงคนสามราศีที่มีเกณฑ์ดวงการเงินพุ่ง เตรียมรอรับความสำเร็จได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ราศีแรกเลยคือท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมนะคะ ชาวธนูถือว่าเป็นราศีที่เฮงสุดๆ ด้วยความที่ดวงชะตาดีแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้น ต่อให้เอาสิบล้อมาฉุดก็หยุดความปังไม่อยู่แล้วค่ะ ดวงดีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน จะมีทรัพย์สินเงินสดหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นับแทบไม่ถูกว่าเงินไหลมาจากช่องทางไหนบ้าง ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองได้หมด หากเริ่มมองหาการลงทุน ขอแนะนำให้ลงทุนแบบระยะยาว แล้วจะได้ผลที่ดีมากๆ แถมมีเรื่องโชคลาภเข้ามาให้ชื่นใจเล็กน้อย พอหอมปากหอมคออีกด้วยค่ะ ถัดมาราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ดวงการเงินของท่านที่เกิดราศีมังกรถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆค่ะ แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีติดขัดอยู่บ้าง แต่ตอนนี้ดวงการเงินกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แถมยังรุ่งโรจน์รุ่งเรืองกว่าที่ผ่านมาอีกหลายเท่าตัว ดวงมีเกณฑ์รับทรัพย์ไม่ขาดมือ เพราะว่ามีช่องทางทำกิน จะสร้างรายได้ให้งอกเงยเป็นดอกเห็ด ยังไม่พอแค่นั้นนะคะ โชคลาภหากถามถึงมีแน่นอนค่ะ ส่วนจะเป็นลาภก้อนเล็กหรือว่าก้อนใหญ่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่าของชาวมังกรเองนะคะ และแล้วก็ส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เตรียมตัวรอรับฟังข่าวดีได้เลยค่ะ ชาวราศีตุลดวงดีมากๆ ดวงชะตาด้านการเงินของชาวตุลดีมากจนแบบฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวค่ะ มีโอกาสกลายเป็นเศรษฐีก็คราวนี้นี่เองนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจะจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองทั้งสิ้น หากใครกำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว ก็จะประสบความสำเร็จเกินจากที่คาดหวังเอาไว้มากๆ หากคาดหวังเรื่องของการลงทุน แนะนำให้ลงทุนในรูปแบบระยะยาว แล้วจะได้ผลตอบแทนแบบเป็นกอบเป็นกำค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสามราศีที่เรียกได้ว่า รวยสุดขั้วเจ้าสัวสุดขีด ตุลาคมนี้ Happy Ending นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ